ต่อมาตัวอย่างที่ห้านะครับ จงสร้างจำนวนเต็มบวกที่มีสี่หลักได้ทั้งหมดกี่วิธี นะครูก็สร้างกรอบขึ้นมาสี่ตัว นะแทนจำนวนเต็มบวกสี่หลัก คราวนี้เรามายกตัวอย่างจำนวนเต็มบวกสี่หลักกันว่ามีอะไรบ้าง ครูถามว่าจำนวน สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เนี่ยสร้างได้ไหม ใช่จำนวนเต็มบวกสี่หลักไหม คำตอบคือใช่ สร้างได้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด สร้างได้ไหม สร้างได้ ถือว่าเป็นเลขสี่หลัก สังเกตไหมว่าเป็นเลขซ้ำด้วย ก็ไม่ซีเรียสถูกไหม เพราะโจทย์ไม่ได้บอกว่าให้ใช้ซ้ำหรือไม่ซ้ำ เราสร้างอะไรก็ได้นะครับ หรือจะเป็น สี่พัน ได้ไหม สี่พัน ใช้เลขสี่หลักไหม คำตอบคือใช่ ใช้เลขสี่หลักอยู่ดีถูกป่ะ ถ้าเกิดครูสร้าง ศูนย์เจ็ดหกหนึ่ง เนี่ย ใช้เลขสี่หลักไหม อันนี้ไม่ใช่เลขสี่หลักนะครับ อันนี้ว่าเลขสามหลัก โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของการสร้างเลขสี่หลักเนี่ย เงื่อนไขของมันคือ หลักหน้าตรงนี้ห้ามเป็นศูนย์ นะ เพราะฉะนั้นในการสร้างของครู เงื่อนไขง่ายๆคือ หลักหน้าสุดห้ามเป็นศูนย์นะ เพราะฉะนั้นเลขที่ใช้สร้างได้ก็ก็จะมีเลขอะไรบ้าง เลขที่ใช้สร้างได้จะมีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ที่ไม่ใช่ศูนย์นะ ก็จะได้วิธีการสร้างทั้งหมด เก้า วิธี หลักต่อมา หลักต่อมานี่คือเลขอะไรก็ได้ จะเป็นศูนย์ก็ได้ เห็นไหม จากจำนวนเนี้ย เป็นศูนย์ได้ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเลขศูนย์ถึงเก้า มีทั้งหมด สิบ ตัว หรือ สิบ วิธีนั่นเอง ในหลักสิบก็เหมือนกันนะครับ สิบ วิธี แล้วก็หลักหน่วยเหมือนกัน สิบ วิธี เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เราจะสร้างเลขสี่หลักถูกไหม เหมือนเรามีงานสี่งานอ่ะ ก็จับแต่ละแต่ละงานเนี่ยคูณกันคือคำตอบนะครับ คำตอบข้อนี้คือ เก้า คูณ สิบ คูณ สิบ คูณ สิบ หรือมีค่าเท่ากับ เก้าพัน วิธีนั่นเอง นะ ต่อมานะครับ ข้อต่อมา ข้อที่หก สร้างจำนวนเต็มคี่บวกสี่หลัก นะ โจทย์ย้ำนะว่าเป็นจำนวนคี่นะครับ ที่มีสี่หลักได้ทั้งหมดกี่วิธี เมื่อกี้จำนวนจำนวนสี่หลักเราสร้างได้ทั้งหมด เก้าพัน วิธีถูกไหมอ่าคราวนี้มาดูว่า ในสี่หลักนั้นนะที่เป็นจำนวนคี่มีทั้งหมดกี่วิธีนะครับ ครูก็สร้างเลขขึ้นมาสี่ตัว เหมือนเดิมเลย ครูถามว่า สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม เนี่ยใช่จำนวนเต็มคี่บวกสี่หลักไหม คำตอบคือใช่ เหตุผลเพราะว่ามันเป็นเลขสี่ตัวถูกป่ะ หลักหน้าไม่เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นแล้วก็เนื่องจากเป็นจำนวนคี่คือลงท้ายด้วย เลขคี่ นะ อันนี้ถูกต้องนะ หนึ่งพันห้าร้อย สร้างได้ไหม คำตอบคือได้ เห็นไหมเพราะลงท้ายด้วยเลขคี่ นะครับ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ สร้างได้ไหม สร้างได้ ออกไม่ได้สินะ เพราะว่าหลักสุดท้ายไม่ใช่จำนวนคี่นะ ระวังนิดหนึ่ง หลักสุดท้ายไม่ใช่จำนวนคี่นะครับ หรือ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อันนี้สร้างไม่ได้เพราะว่าเลขเลขหน้าสุดเป็นเลขศูนย์เห็นปะ อันนี้เรียกว่าเลขสามหลักไม่ใช่เลขสี่หลักถึงแม้เป็นจำนวนคี่ก็ตาม เพราะฉะนั้น concept หลักๆของข้อนี้คือ หลักหน้าสุดต้องไม่เป็นศูนย์ นะ ก็คือหลักพันเนี่ยห้ามเป็นศูนย์แล้วก็หลักหน่วยต้องลงท้ายด้วยจำนวนคี่หรือเลขคี่นั่นเอง หลักหน้าสุดห้ามเป็นศูนย์แสดงว่าเลขที่ใช้ได้ก็คือเลขหนึ่งถึงเก้าก็จะมีทั้งหมดเก้าวิธี ส่วนหลักหน่วยต้องลงท้ายด้วยเลขคี่เลขที่เลขคี่คือเลขที่ประกอบไปด้วย หนึ่ง สาม ห้า เจ็ดแล้วก็เก้าถูกปะถ้าลงห้าตัวนี้ก็คือเลขคี่แน่นอนนะก็จะมีทั้งหมดห้าวิธี ส่วนหลักอื่นยังไงก็ได้ไม่ซีเรียสถูกปะศูนย์ถึงเก้า สิบวิธีศูนย์ถึงเก้า สิบวิธีนะครับคำตอบข้อนี้คือ สี่พันห้าร้อย วิธี ถ้านักเรียนจำข้อเมื่อกี้ได้นะข้อเมื่อกี้เราบอกว่าเราสร้างจำนวนเต็มบวกสี่หลักมีทั้งหมด เก้าพัน ตัว ใน เก้าพัน ตัวเนี้ยมันประกอบไปด้วยเลขคู่เลขคี่อย่างละครึ่งถูกไหม ถูกปะ ใน เก้าพัน ตัวเนี้ยแสดงว่าถ้าเป็นเลขคี่ ใน เก้าพัน ตัวครึ่งหนึ่งของ เก้าพัน ก็คือ สี่พันห้าร้อย นะครับ และในทำนองเดียวกันก็แบ่งเลขคู่ออกเป็น สี่พันห้าร้อย ตัวเหมือนกันด้วย นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโจทย์ข้อนี้เขาเปลี่ยนว่าให้สร้างเลขคู่นั่นเองก็ลงท้ายด้วย ศูนย์ สอง สี่ หก แปด แค่นั้นเอง ก็คำตอบเท่ากันคือ สี่พันห้าร้อย วิธีนะครับ ต่อมาตัวอย่างที่เจ็ด จำนวนเต็มบวกที่มีสี่หลัก และหลักหน่วยต้องเป็นเลขศูนย์ได้ทั้งหมดกี่วิธีนะครับ เงื่อนไขคือลงท้ายด้วยเลขศูนย์ด้วยอันนี้คือเงื่อนไขของมัน นะอันนี้ก็สร้างได้นะครับ อันนี้สร้างได้ไหม อันนี้สร้างไม่ได้เพราะว่ามันไม่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะไม่เอา อันนี้ถึงแม้ถึงแม้ว่าลงท้ายด้วยศูนย์แต่เป็นเลขแบบสามหลัก อันนี้ก็ไม่เอา ก็เงื่อนไขเหมือนเดิมคือหลักหน้าสุดห้ามเป็นศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยเป็นศูนย์ก็บังคับให้มันเป็นเลขศูนย์แค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นหลักหน้าสุดก็เหมือนเดิมครับไม่เป็นศูนย์ก็มีทั้งหมดเก้าตัว ส่วนหลักที่มีเงื่อนไขอีกอีกอีกอันนึงก็คือหลักหน่วยใช่ไหมหลักสุดท้าย จะต้องเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นมีแค่ตัวเดียว ส่วนสองหลักที่เหลือหลักสิบกับหลักร้อยก็ไม่มีเงื่อนไขเลยก็ สิบตัวศูนย์ถึงเก้าเลขอะไรก็ได้ใส่ลงไปคำตอบข้อนี้คือทั้งหมดเก้าร้อยวิธี ต่อมาตัวอย่างที่แปดนะครับจะสร้างจำนวนเต็มบวกสี่หลักโดยที่ไม่ใช้เลขซ้ำอ่ะข้อนี้เริ่มยากขึ้นละ โจทย์กำหนดว่าห้ามใช้เลขซ้ำนะ เราจะไม่ใช้เลขซ้ำเลยนะครับ จะทำได้ทั้งหมดกี่วิธีนะ ยกตัวอย่างเช่น ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่เพราะเลขไม่ซ้ำเลยนะเป็นจำนวนเต็มบวกสี่หลักแล้วก็เลขไม่ซ้ำนะครับ หนึ่งพันสามสิบเก้า อันนี้ก็ได้ถูกไหม สี่พันห้าร้อยสี่ อันนี้ไม่ได้ละเพราะว่ามันมีเลขซ้ำละเห็นไหมซ้ำสี่สองตัว ลักษณะแบบนี้ถือว่าไม่เอา เลขศูนย์ สาม ห้า เจ็ด อันนี้ถึงแม้จะเลขไม่ซ้ำแต่เป็นเลขสามหลัก อันนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันนะผิดเหมือนกัน เพราะฉะนั้น concept หลักๆก็คือเหมือนเดิมครับ เลขหลักหน้าสุดอะห้ามเป็นศูนย์โอเคปะหลักหน้าสุดห้ามเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเลขที่ใช้สร้างคือเลขหนึ่งถึงเก้าคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราเอาเลขอะไรไปสร้างนะ เพราะฉะนั้นไอ้เลขหลักหน้าเนี่ยได้เก้าวิธีแน่นอนนะ ซึ่งเก้าวิธีนี้ครูเอามาเอามาจากที่ครูตีกรอบสี่เหลี่ยมเห็นปะนะในเก้าตัวนี้ครูเอามาสร้างแล้วหนึ่งตัว เพราะโจทย์เขาบอกว่าห้ามใช้เลขซ้ำสมมติครูใช้เลขหกไป เอาเลขหกเอาเลขหกไปนะ แสดงว่าในหลักต่อมาเลขหกต้องไม่มีถูกไหม แต่ถามว่าในหลักต่อมามีสิทธิ์เป็นเลขศูนย์ได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้ถูกปะเพราะฉะนั้นในหลักต่อมาหลักร้อยเนี่ยเราจะเอาศูนย์รวมเข้าไปด้วยนะ ตอนนี้ศูนย์ถึงเก้ามีทั้งหมดสิบตัว เราใช้ไปแล้วหนึ่งตัวในในหลักพัน แต่พอในในหลักร้อยเนี่ยเราเราเอาศูนย์มารวมด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นศูนย์ถึงเก้ามีสิบตัว ใช้ไปแล้วหนึ่งตัวในหลักพัน ก็จะเหลือเลขอยู่ทั้งหมดเก้าตัวโอเคปะก็เหลือเลขอยู่เก้าตัวสมมติในหลักร้อยเนี่ยครูใช้เลขเลขแปดไป สมมตินะ เพราะฉะนั้นเลขสิบตัวครูใช้ไปแล้วสองตัวนะ ในหลักสิบเนี่ย ในหลักสิบก็จะเหลือเลขกี่ตัว ใช้ไปแล้วเลขสิบตัวนะ ใช้ไปแล้วสองในหลักสิบก็จะเหลือแปดตัว และในหลักหน่วยก็เหลือเจ็ดตัวตามลำดับ โอเคปะมันจะลดไปทีละหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเก้าคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดหรือมีค่าเท่ากับ สี่พันห้าร้อยสามสิบหก วิธีนั่นเอง